นายกฤษฎาแก้วบุตร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ ได้เปิดเผยว่ากำหนดเปิดปางอุ๋งให้เข้าท่องเที่ยวได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่เตรียมรับนักท่องเที่ยว โดยได้มีการสร้างห้องน้ำเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ ห้อง ปรับปรุงระบบสายไฟใต้ดิน ปรับปรุงป้อมยาม ถนนทางเข้า สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำหนดแล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ทั้งนี้ทางอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อ ได้เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวแบบ New Normal สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการเข้าพักที่ปางอุ๋ง นำเต็นท์มาเองแจ้งจองผ่านทางเว็บไซต์ เอ็ม พี เอส ดอท ดี เอ็น พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือต้องการจองเต็นท์โทรสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก
ปางอุ๋งนี่ <coughs> ทางเรากำหนดจะเปิดการท่องเที่ยว วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ ปรับปรุงหลายอย่างนะครับ ก็ได้ห้องน้ำเพิ่มนะฮะเพิ่มห้องน้ำขึ้นอีกเกือบยี่สิบห้องนะครับแล้วก็ ปรับปรุงระบบ สายไฟใต้ดินซึ่งจะเสร็จสิ้นเดือนนี้นะครับ ที่ปางอุ๋งก็จะเป็นเดินสายไฟระบบใต้ดินทั้งหมดนะครับ แล้วก็ <coughs> ปรับปรุงป้อมยามนะครับ แล้วก็จัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ พร้อมประมาณสัก ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็เหลือ ถนนทางเข้าตอนนี้ก็ยังปรับผิวจราจรอยู่นะฮะซึ่ง ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะเสร็จนะฮะ เรื่องระบบไฟฟ้าเรื่องถนนนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าช่วงนี้ยังมีพายุฝน เข้ามาเรื่อยๆนะฮะซึ่งที่เราต้องปิดก็ เกรง ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่าปางอุ๋งต้นไม้สนมันเยอะนะฮะถ้าฝนตกลมแรงแล้วก็ไม้สนจะหักโค่นลงมานะฮะเราก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยว ก็เลยปิดไว้ก่อนจะเริ่มเปิดหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ปัจจุบันการที่จะเข้าอุทยานนะฮะเราก็ต้องจองก่อนนะฮะ จองก่อนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็พอ เข้าไปในอุทยานแล้วก็มีแอปพลิเคชันไทยชนะนะฮะตรวจวัดอุณหภูมิใส่แมสนะฮะรณรงค์ให้ใส่แมสอะไรเนี่ยฮะรักษาระยะห่างก็เราก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วนะฮะซึ่งปางอุ๋งก็เหมือนกันฮะ ถ้าปางอุ๋งนี่แล้วก็เราก็ประสานกับทางหน่วยงานในพื้นที่นะฮะ นี่ก็ กำลังจะขึ้นไปประชุมชาวบ้านนะฮะกับหน่วยงานทหารที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ว่าจะวางมาตรการในการคัดกรอง ป้องกันโควิดนะครับเราจะจะเริ่มทำกันตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะฮะ จัดชุด ทางป่าไม้กับทางทหารกับทางชาวบ้านเนี่ยร่วมกันคัดกรองคนที่จะเข้าไปทุกคนนะครับ